สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนมอสกันนะครับ หลังจากที่เราสันนิษฐานกันว่าน่าจะเกิดจากความร้อนแล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับ น่าจะเกิดจากน้ำที่ไหลผ่านมากเกินไปนะครับ พื้นที่ข้างล่างมันเลยแฉะมากเกินไปเลยทำให้มอสเรานั้นเหลืองแล้วก็ตายได้นะครับ วันนี้เราก็เลยนำซิลิโคนนะครับ มาอุดตรงทางน้ำที่มันไหลผ่านนะครับ ใส่ดินใส่หินเพิ่มนะครับ เพื่อที่การปลูกครั้งต่อไปของเราเนี่ย มันอาจจะช่วยทำให้พื้นที่ตรงนั้นน่ะมีความแฉะน้อยลงนะครับ ให้มันเหมาะสมกับมอสและต้นไม้ที่เราจะนำมาปลูกใหม่นะครับ แล้วก็ไปทำกันเลยครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ออกมาดูดีเลยทีเดียว ดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะครับ เราก็เหลือแค่รอเวลาอย่างเดียวนะครับ ว่ามันจะกลับมาเหลืองอีกรอบหนึ่งหรือไม่ หรือว่ามันจะเขียวอย่างนี้ต่อไป มาติดตามกันต่อไปครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย